อ่ะหยิบไม้ถูพื้นมาให้ป๊าป๊าคือเมื่อกี้ไม่ได้บอกลูกบอกตัวเองว่าให้ไปหยิบไม้ถูพื้น ได้ยินป๊าป๊าไหม สวัสดีครับพ่อต่อกับน้องโรนเองนะครับช่วงนี้นะครับก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วนะครับตามธรรมเนียมคนไทยเชื้อ ตามธรรมเนียมคนไทย ตามธรรมเนียมคนไทยเชื้อสายจีนนะครับพวกเราจะมาทำความสะอาดบ้านกันก่อนเพื่อที่จะต้อนรับเทศกาลตรุษจีนหรือว่าเทศกาลปีใหม่นั่นเองนะครับวันนี้นะครับพวกเราก็มีภารกิจกันนะฮะเป็น challenge เล็กๆผมจะทำความสะอาดบ้านหลังนี้ครับ เดี๋ยวพวกเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะใช้เวลาในการทำความสะอาดบ้านหลังนี้กี่นาทีแล้วเราจะทำความสะอาดตรงไหนบ้างพร้อมกับผู้ช่วยของพวกเรานะครับนั่นก็คือน้องบอลลูนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเขาจะเป็นผู้ช่วยที่ดีได้ไหมเขาจะแข็งแรงสตรองมากแค่ไหนนะฮะยิ่งเด็กวัยทอง2 ขวบช่วงนี้นะครับวัยเล่นวัยลองวัยอยากทำวัยอยากช่วยเราจะมาดูกันว่าเขาจะช่วยเราได้มากแค่ไหนฮะมาภารกิจที่1ลูกพร้อมครับมาเลย นี่ฮะ Mr.Muscle กลิ่น Floral Perfection มาช่วยป๊าป๊ากวาดเร็ว go เดี๋ยวกวาดทางนี้มากวาดทางนี้เนี่ยฮะคือเขาช่วยผมได้ดีนะฮะตอนนี้น้องมะลุนพยายามที่จะเขี่ยเศษพวกนี้ที่มันอยู่ในร่อง ของกระเบื้องนี่มาให้ป๊าป๊า เอารถหยิบถังเอาถังไปใส่น้ำลูกเอาถังไปใส่น้ำถังอยู่ไหนครับใส่น้ำให้ป๊าป๊า น้ำอยู่ไหนลูกน้ำอยู่ไหน อันนี้เอาไปเก็บให้ป๊าป๊าก่อน อ่ะไปเอาไปเก็บเยี่ยมเก่งมากลูก สุดยอดเลย
อยู่ถังขยะหน้าบ้านแน่
<laughs> อ๋อ อ๋อโอเคนี่วิธีการเก็บที่ถูกต้องแล้วบอลลูนครับ อ๋อในบ้านสกปรกในบ้านสกปรกเหรอลูกเปิดน้ำให้ป๊า ปิด ใส่น้ำยาลงไปฮะ อ่ะหยิบไม้ถูพื้นมาให้ป๊าป๊าคือเมื่อกี้ไม่ได้บอกลูกบอกตัวเองว่าให้ไปหยิบไม้ถูพื้น โอ้โห มีหมุนมีหมุน
มือถือ
ฮะ
มือถือ
เอาถูงั้นป๊าป๊าไปเช็ดกระจกนะมารุนถูเลย
ถูให้ทั่วนะ
ช่วงระหว่างที่ผมรอน้องบอลลูนกำลังถูบ้านอยู่ผมจะมาเช็ดกระจกนะฮะเพราะไม่งั้นไม่เสร็จเชื่อผมยังไงก็ไม่เสร็จเพราะว่ามันใช้เวลานานนะฮะเนี่ยยังหมุน38รอบ38ตลบอยู่เลยนะฮะ โอ้โหขมักเขม้นมากนี่ครับ Mr. Muscle ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดกระจกตัวนี้นะครับอยากจะบอกว่า มันช่วยลดไฟฟ้าสถิตนั่นเท่ากับว่าฝุ่นน่ะมันจะเกาะไม่ค่อยอยู่เรามาดูกันครับ นี่ เช็ดเลย โอ้
ใส่ว่า
สุดยอด เดี๋ยว ใจเย็น อันนี้หนูกำลังใช้ผิดประเภทอยู่อะครับ ลูกวิรุณครับนี่ผ้าลูกได้ยินป๊าป๊าไหมลูกได้ยินป๊าป๊าไหมสะอาด มาก ไอ้ที่ไม่ออกนี่คือแบบข้างในล้วนๆเลยนะเพื่อนๆหลายคนนะครับที่รู้จัก Mr. Muscle อ่ะจะรู้จักผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเครื่องครัวไอ้ตัวนี้แหละก็เป็นตัวแรกเหมือนกันที่ทำให้ผมรู้จักเราจะมาดูกันนะครับว่ามันทำความสะอาดได้จริงไหมเกี่ยวกับเรื่องของความมันแล้วก็สิ่งสกปรกที่ฝังอยู่อย่างนี้นะฮะ นี่ไอ้พวกนี้คือฝังลึกแล้วก็มันทำความสะอาดยากฉีดไว้อย่างนี้แหละทิ้งไว้10 นาทีแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเช็ดออก นี่ โอ้ครั้งเดียวออกเลย ตรงนี้นะครับถ้าสมมติว่าเราฉีดแบบนี้มันจะออกเป็นอย่างนี้ถูกป่ะมันจะมีที่เปิดตรงนี้ พังมันจะเป็นฝอย ว้าว พื้นผิวกว้างๆแบบนี้นะครับเหมาะสำหรับหัวสเปรย์ให้มันแบบกระจายกระจายฉีดพ่นออกไปนะครับเนี่ยผมถูแค่ รอบเดียวอะ เสร็จเลย โอ้โห เรียบร้อยฮะ ออกหมด ว้าวผ่านไหมครับ
มันมีที่หมด
อ้าวไปเปียกพอดีไปขัดห้องน้ำกับป๊าป๊าปะลูกปะดูบอลลูดูนี่ดูนี่ดูดูดูเฮ้ยจูโอ้นิ้วป๊าป๊าหายไป นิ้วป๊าป๊ามาแล้วโอ้ยจูโอ้นิ้วป๊าป๊ามาอยู่ข้างบนแล้วป๊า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 ดึงนิ้วออกโอ้จูโอ้นิ้วป๊าป๊ากลับ Mr. Muscle ฮะผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดห้องน้ำสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ 99.9% ไป อย่าพึ่งลูกยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยมาเข้ามาเร็ว โอ้โหคราบหลุดเลยทีเดียว เป็นคราบน้ำ ออกเลย เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับเราใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะครับทำความสะอาดบ้านหลังนี้แต่ไม่ได้เสร็จทั้งหลังนะครับผมใช้ Mr. Muscle เช็ดกระจกผมใช้ Mr. Muscle ถูพื้นทำความสะอาดห้องครัวแล้วก็ทำความสะอาดห้องน้ำผมยังมีอีกหนึ่งตัวนะครับที่ยังไม่ได้ใช้นั่นก็คือ เป็นผลิตภัณฑ์เทเข้าไปในท่อเพื่อสลายการหมักหมมอุดตันของไขมันไอ้ตัวนี้มันสามารถที่จะใช้ได้ทั้งอ่างล้างหน้าแล้วก็ห้องส้วมนะครับสะอาดรับเฮงกับ Mr.Muscle เพื่อนๆลองไปใช้กันดูนะครับวันนี้นะฮะพ่อต่อกับน้องบอลลูนไปแล้วครับแล้วเจอพวกเราได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับไปแล้วฮะบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ